5 ภาษากายที่จะทำให้คุณมีเสน่ห์เกินต้านค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะ ภาษากายที่จะทำให้คุณมีเสน่ห์เกินต้านก็คือ keep your hand gesture ค่ะ ให้รักษาท่าทางการวางมือของคุณไว้ให้ดีค่ะ การวางมือเนี่ยมีผลต่อเสน่ห์ยังไงองุ่นจะอธิบายง่ายๆแบบนี้ค่ะ อย่าวางมือต่ำกว่าเอวค่ะ ในเวลาที่คุณคุยกับใครค่ะ ถ้าวางมือต่ำกว่าเอวเมื่อไหร่ค่ะ คุณจะดูหมดเสน่ห์ทันทีค่ะ แบบนี้ค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณวางมือต่ำกว่าเอวค่ะ เห็นไหมคะว่ามันจะดูเป็น posture ที่ไม่มีเสน่ห์แล้วก็ดู under ดูด้อยกว่าดูสถานะต่ำกว่าค่ะ ถ้าวางมือที่ถูกต้องก็คือการวางมือระดับนี้ค่ะ เหนือเอวค่ะ อาจจะเคลื่อนไหวไปมาเล็กน้อยค่ะ มันจะทำให้คนที่คุณคุยด้วย มองว่าคุณมีส่วนร่วมในบทสนทนาด้วยค่ะ และมันทำให้คุณไม่ดู under ค่ะ คุณดูมีความมั่นใจค่ะ ถ้าคุณวางมือต่ำกว่าเอวค่ะ มันจะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้คุณดูไม่มีเสน่ห์และดูสถานะต่ำกว่าค่ะ แต่การวางมือที่ถูกต้องคือแบบนี้ค่ะ เหนือกว่าเอวหรือสะดือค่ะ แล้วก็เคลื่อนไหวไปมาได้ค่ะ และถ้าคุณทำได้ใน 5 เทคนิคที่องุ่นบอกค่ะองุ่นรับรองเลยค่ะว่ามันจะทำให้คุณมีเสน่ห์เพิ่มมากขึ้น 200 เท่าเลยค่ะ ถ้าพวกเราชอบเนื้อหาเกี่ยวกับจิตวิทยาความรักความสัมพันธ์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามองุ่น Channel เพื่อนที่ดีที่สุดของผู้หญิงช่องที่จะทำให้คุณได้เปลี่ยนผู้หญิงคนอื่นแบบที่ไม่แฟร์เลยค่ะองุ่นได้ทำอีบุ๊ก2ภาษาประโยคที่จะทำให้แฟนเสพติดคุณแจกฟรีสำหรับคนที่สนใจนะคะ ถ้าใครสนใจคลิกลิงก์ด้านบนได้เลยนะคะ มาขอรับอีบุ๊กฟรีได้เลยค่ะ